บ๊ายบายจ้ะ
Yo quiero ir ya.
สาม
Ten, ten, three minutes más todo o no?
สี่ดับสต็อปเปลี่ยนเบ็ดติ้งไง เดี๋ยวเขาจะกระบอกแต่มอชินเดโอโซเซีย
โปรดทราบที่นี่สถานี อุดรธานี ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ
Venga, Go in
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
อุดรธานี
มิกกี้อุณาเอาอย่างเกาะ
อุดรธานี
เอาอันนี้ออกก็ไม่ได้ยิน
อุดรธานี
อุดรธานี
เอออุดรธานีว่าเมื่ออีกแค่นึงลูก
อุดรธานี
เออ
ไปตอนนี้
<laughs> โกยตอนนี้ อืมไปแล้ว
ไม่ได้มา
ไปแล้ว คานถ่าย
เยี่ยมมาเยี่ยมวะ
ถ่ายเลยกระโดดกันเลย หูนาไปหาตุลุนแม่ เก็บปลาสับ เงียบไปแอคชั่น
ใครบอกมา บอกพี่ดีๆสารภาพบาปเร็ว ใครบอกฝากมาจุ๊บ นี่ ต้องมีสิ ให้ ให้เฉยๆค่าจุ๊บ
No, tú tienes picnic.
Hori ez? Hori ez?
No
อูนัท
parece
อูนัทอูนัทสิไปเสือเกาะมิกกี้ไม่หยังเกาะอูหยังอูหยัง
Orang Tani.
ฮะ
Orang Tani.
ดอนชานี
ผู้สาว
Esto es mi maleta, ¿no?
ผู้สาวตกยนต์
อันนี้เพิ่นลูกเพิ่นฝากไว้
Hori da beste batena.
Mía.
Bai, bai.
เดี๋ยวเพิ่นมาลูกเดี๋ยวเพิ่นมาเดี๋ยวเพิ่นมาเดี๋ยวเพิ่นมาลูกเดี๋ยวเพิ่นมา
Mi maleta.
นี่นี่นี่น้ำตกน้ำตก